จ้า
อ๋อเขาเขียนงวดที่แล้วเขาเขียน
สี่ตัว
หกเนาะ
ครับ
ตัวแรกแล้วก็
หกเจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
แมนแมน
อยู่อยู่ห่างกันนิดนึงเจ็ดแปดสองนี่ห่างจากหกนิดนึงเลขสี่ตัวเที่ยวนี้
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ทีมงานนะ
ห้าตัว
ครับห้าตัว
คะมา เรามีเซนส์เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะไปดูที่
น้องมีเซนน้องแอนฟิว
น้องแอนฟิวเขียนด้วยแล้วก็
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราเราจะลงไปที่สวนเลยเนาะค่ะเนาะ
คุณตาเขียนไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
จ้ะ
เขียนใส่กระดาษไว้แล้ว
เขาเพิ่งเขียนมาตา
กลัวกลัวว่าเขียน
อะไรครับผม
โชคดีมากๆเลยนะคะ
ที่ดินจะลบเนาะ อ่ะ
เขามาจากเขียนที่เดิมเลยเขียนที่เลขถูก
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
เขียนมาปุ๊บ
เคยถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้คุณตาพาไปเนาะ
ประมาณสักสิบห้านาทีอ่ะ
อ่ะทีมงานเราตามถึงบ้านน้องแอนฟิวกันเลยนะครับ
พอดียายยายเขาถามนะยายเอ็มพีอะไรว่า
เที่ยวนี้นะครับ
ไปวัดนาบุญมา
ตามถึงบ้านน้องแอนฟิวกันเลย
ที่นี่ใครว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูเพราะว่าน้องเขียนไว้ที่สวนเนาะ
เขาก็เลย เขียน เขียนให้เลยครับเขียนให้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวคุณตาจะพาไปนะครับ
ตามไปดูเลขครับ
เอามาถึงแล้วครับมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
มาได้ยินว่า
น้องแอนฟิวอยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่สวนอ่ะทีมงานเรามา น้องเขียนไว้ตรงไหนเนาะจะได้ถาม
เป็นหน่วยยังนี่ต้นนี้
โอ้นี่ปลูกทุเรียน
เป็นยัง
ขายแล้ว
ครับ
โอ้ได้ท้าย
เสียดายมามืดไปหน่อย
นี่สามสามปีแล้วครับนี่
นี่นี่ทุเรียนนี่น่าจะได้ผลอยู่เนาะโอ้มีสวนทุเรียน
มาถึงแล้วนะครับ ตาแล้ว
อ่ะ
ตาน้องแอนฟิว
นี่มาเจอแล้ว
จ้ะน้องมีแอนฟิวน้องมีเซน
ตาน้องแอนฟิวพาเรามาเนาะ
ฟิวนะครับ มาถึงแล้ว
ค่ะ
นะครับ
มา
หนทางลำบากสักนิดนึงนะครับ
กับพี่วะ
ไม่เป็นไร
นะครับ
เอาไปแอนฟิวสวัสดีก่อนลูกสวัสดี
อ่ะ สวัสดี
เอาหวัดดี
ครับก่อนเนอะ
ครับ
หวัดดีก่อนใส่เป็ดก่อนเอาหวัด
นี่นี่แอนฟิวอยู่
อืม
ดีหวัดดีอีกครั้ง
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
มันมืดหน่อย
หวัดดีอีก
อืม
เด้อเปิดสปอต
ครั้งก่อน
ดูเขา
ไลท์
เออเดี๋ยวเก่งนะเออเอา
เอาเอาไฟมาส่องให้
อ๋อก็ไฟเขาทำไฟให้
ยกมือไหว้
อ๋อเขามีไฟด้วย
แมนเอ้
เอายกมือ
อ๋อเขาทำไฟให้ดีเลยตัวนี้
ย
เอายกมือไหว้ก่อน
อ่า ครับ
เอาไหว้
สวัสดีครับ
ก่อนลูกสวัสดีครับ
เอาไหว้ครับ เฮ้ยคนเก่งอ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับโอ้
เออ
ครับ
เก่งั
บ
อ่า
มากเลย
ครับ
น้องแอนฟิล
อืม ตามถึงสวนเลยเนาะ
ไม่ค่อยสบาย
ตามถึง
วันนี้เนาะ
อืม
สวนตามถึงที่
ครับ
เพราะว่าส่วนมากแล้วเขาจะเขียนให้ที่นี่
อืม
นะคะ เลขแม่นมากนะคะ
ตัวตรงตรงทุกสองครั้งที่นี่นะ
ครับ
แล้วก็ที่บ้านหนึ่งครั้งตัวตรง
ที่บ้านเขียนให้ครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่นี่เขียนให้สองครั้ง
สองครั้งถูกตัวตรงสองครั้งเลย
อ๋ออันนี้เฉพาะตัวตรง
ครับ
ส่วนที่ว่าไม่ตรงคือต้องกลับมั่งอะไรมั่งทั้งหมดกี่งวดแล้วครับ
เออ ถ้าเลขล่างเนี่ยทุกบ่อยนะครับ
อืม
สิบกว่างวดเลยนะ
ติด
ตั้งแต่สามขวบ
อืม
สามขวบผมจำได้นะสามขวบ
ครับ
เข้ามาเจ็ดงวดติดเลยค่ะ อันนี้งวดที่แปดนี่
แต่ช่วงหลังมานี่เข้ามาจิตงวดติดเนาะ
ค่ะ
ครับ
เข้ามาจิตงวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่แปด
ครับ
แล้วน้องแอนฟิวก็เขียนแล้วด้วยเนาะ
ครับ
เขียนลงพื้น
เขียนเขียนลงพื้นลงดินเลยมาลูก
ลงลงดินตรงไหนครับ
ลงดิน เหมือนเหมือนที่เขียนที่วัดแหละ
อืม อืม
ลบหรือยังครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะ
ไหนเขาเขียนตรงไหน
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ไปดูก่อน
เขาจะเอานิ้วนี้แหละ
ไปดู
ผมอยู่นั่งชงกาแฟอยู่ข้างบน
อืม
มามามาพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกก่อน
ไหนครับเขาเขียนเขาเขียนตรงนี้ใช่ไหมครับ
เขาเขาเขียนอย่างนี้เลยนี่หกไอ้ที่ออกมาเอาลุกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเขียนเจ็ด
หก
แปดตัวตัวนอนสองที่ที่ออกมาตรงๆน่ะ
อ๋ออันนี้อัน
อ๋อ
อ๋อที่ออก
อันเก่าอันเก่า
ทั้ง
มาตรงๆอันเก่าเนาะ
อ๋ออันเก่า
บนทั้งล่าง
ค่ะ
อันเก่า
แล้ววันนี้มาจากกลับมาจากวัดเออลงไอ้พระพัฒนาก็มาเขียนตรงนี้อีกนี่
ไหนเขียนที่เดิมใช่ไหม
ไหนเขาเขียนตรงนี้ใช่ไหมครับ
เขาเขียนอย่างนี้ครับนี่ มันถูกกับทะเบียนรถ
วัน วันนี้เนาะ
ครับวันนี้
พูดด้วยลุงพูดด้วย
หนึ่ง
หนึ่งสาม
สาม
ครับ
แล้วก็
บีบูบีโบ
เจ็ด
เจ็ด
ตับอยู่ด้วย
สอง
อ๋อ
สี่
อ๋อเขาเขียน
ครับอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ ห้าตัว
เขียนลงพื้นห้า
เขียน
หนึ่ง
ตัวบอก
ลงพื้น
สามเจ็ด
น้องเขาเขียนเองเนาะ
ฟิ
ครับ
สองสี่
วฟิวออกก่อนลูก
ครับ
น้องแอมฟิวเขียน
หนึ่งสามเจ็ดสองสี่จนยายเขาเรียกผมมาดูอ่ะยายยายแกมาตัดต้นมันตรงเนี้ย
อืม
มันมันก็ที่เก่าแหละแต่เขียนตรงนี้แหละ
หนึ่งสามเจ็ด
เจ็ด
สองสี่
สองสี่ ครับ
อืม
เขาก็เขียน
อ๋อเขาว่างั้น
ครับเขาก็เขียนเลยนะ
เขาก็เขียนเลย
ครับ
เป็นอะไร
อันนี้ไม่ได้บังคับให้เขาเขียนนะ
ครับ
เป็นอะไร
แบบยายเขาถามทางนู้นนะ
ค่ะว่าไปทำบุญแล้ว
ครับ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลขอะไรมาบ้างยายพูดอย่างนี้นะ
อ๋อ
ซื้อเลขอะไรมาบ้าง
คือ
อ๋อ
เขียนให้แล้วก็ว่า
เด็ก เขามีเซนส์ถ้าเขาจะเขียนเขาจะเขียนให้เองแบบนี้เลยเนาะ
ครับครับ
อย่าอย่าไปบังคับเขาเนาะ
ไม่มีใครบังคับอ่ะ
ครับ
แล้วแต่เขาถ้าเขาไม่เขียนก็เรื่องของเขา
ครับ
เราไปบังคับมันมั่วมันไม่เขียนหรอกบังคับอ่ะ
ครับ
มันก็เขียนไปตัวอื่น
งวดก่อนเขียนให้สี่ตัวเนาะหกเจ็ดแปดสองเนาะ
ครับสี่ตัวตรงนี้
งวดนี้งวดนี้หนึ่งกันยาหกหกเขียนให้ห้าตัว
หนึ่ง ครับห้าตัว
หนึ่งสามเจ็ด
ครับ
อะไรอีกลุง
กระดาษใหญ่ๆนี่
หนึ่งสามเจ็ดสองสี่อ่ะ
สอง สองสี่
เอออ่ะ
สองสี่
ลุงเขียนไว้ในกระดาษหรือเปล่า
เขียน
อ่ะเดี๋ยวเอากระดาษมาดูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระดาษมา
กระดาษใหญ่
จะชัด จะชัด
ลุงก็
เดี๋ยวให้คุณตาน้องเขียนเขียนให้เ
บะเชงกว่านี้
อืมบะเชง
ขียนตัวใหญ่ๆเลย
มันก็ไม่ไม่กี่ประตูนะทั้งหมดอ่ะ
อืมครับ
อืม
รวมทั้งหมดน่าจะสี่ประตูอ่ะ
ไอฟิว มาทางนี้ก็ได้ลุง
นี่มีมีไฟอยู่
ลุงมาข้างนอกนี่ก็ได้
แต่ไอ้นี่
อันนี้
ๆเรามา
ผมมา มาแปลกไอ้
เรามาทางนี้ ว่าไงครับลุง
โอ้ยทำทำอะไร
ว่าไงนะครับ
มาแปลกไอ้เล็กๆตรงกลางอ่ะมันมันจะไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันจะน่าจะสี่หรือเจ็ดนั่นแหละ
ว่าไงนะครับ
เอาพี่น้องคือหนา
หืม
แต่เรา
สีหายหายหน่อยหนึงนะ
แอนฟิวอย่าไปเหยียบลูกอย่าไปเหยียบ
อันนี้เอา
โอ้
นี่ผมจะ
โอเคอยู่ได้อยู่
นี่เลขนี่มัน มันนี่เขาเขียนแบบนี้นี่
ไหนครับ ไหนเขาเขียน
ลุงลุงหันมาทางนี้หน่อย
แต่แต่ยายเขาว่าเจ็ด ผมก็เลยเอาเจ็ดลงดูแต่ธรรมดานี่ ที่เขาเขียนนะผมดูนะน่าจะหนึ่งสามสี่สองสี่ แต่อันนี้ ก็เลยตีมามันจะเลขเจ็ดหรือเปล่านี่นะ ตัวนี้นี่มันไอ้นี่ตัวนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม ครับ
ถ้าไม่สี่ก็เจ็ด
สี่มีสี่มีอยู่แล้วนี่
แต่แต่มันก็มันก็มีสี่อยู่แล้วเนาะตัวหนึ่ง
สี่มีแล้วครับเขาเขียนอย่างนี้แหละ
ครับ ก็เท่ากับว่า
แต่อันนี้มันมันก็
มีเลขอยู่สี่ตัว
เขาเขาเขียนแบบไหนครับ ตามตามที่ที่เห็นอยู่ในอยู่ในดิน
นี่นี่เขาเขียนอย่างนี้นี่นี่
เป็นตัวเลขตัวนี้
ครับนี่ตัวนี้แต่ยายเขาตีเป็นเจ็ดน่ะยายเอ็นปิวน่ะ
อืม
นี่
อ๋อ
เขาเขาจะตีแบบนี้บ่ยังไงบ่ผมก็เลย
อันนี้ ลุงตีแม่นลุงตีแม่นให้ลุงเป็นคนตี
ผมผมตีมันเพื่อมันออกเลขหาบน่ะ
อ๋อให้ลุงเป็น
สี่สองสี่
อ๋อเลขเลขหาบ
คนตีเนาะ
อ๋อ
ให้ให้ลุงขยายดู
ครับขยายดู
เอาจับคู่ดูว่า
จับคู่
เอาครับลอง
ว่าจะได้เป็นตัวไหน
ลองเอาน้องฟิวจะเขียนเองบ่
เอาน้องแอมฟิวสาธุสาธุเด้อน้องแอมฟิว
เอา
เอาลองให้ลองเขาเขียนดูเขาจะเขียนตัวไหน
เขาเขาเขียนไม่
โอ้
โอ
เป่าแล้วครับ
ค่อยชัด
เป่าแล้วบัดนี้
้
โอ้โหเป่าแล้วพูด
ยี่ ยี่เอาอะไร
เอาสาธุสาธุ
เอา ออกออกออก
ออกออกเอาเขียน
เฮ็ดคือเนาะ
เอา
เป็นเป็นน้องมีเซน
<laughs>
เอาเอาน้องแอมฟิว
นี่
มันเยอะ
ทำให้หน่อยครับ
ทำเองของเขาหมดเลย
เกินนะที่จริง
เอา
ตอนวันที่ยี่สิบสองก็ให้หกศูนย์หนึ่ง
อืม
ก็ปิดลอตเตอรี่มาแล้ว
ครับ ครับ
ทั้งหมดรวม วันนี้กับวันนี้
อันนี้ผิดเลย
เขียนสองประตูอ่ะ
หืม
รุ่นก่อนหกศูนย์หนึ่ง
อู้
รวมเป็นสามสามประตูแล้วก็สี่ประตูกับเขาพูดแปดสี่ห้าเนาะแกเนาะ สี่ประตู
อ่ะ
จะเขียนยังไง
ถ้าจะให้ถ้าจะให้ ชัดๆคือที่กระท่อม
ให้เราก่อน
อืมที่กระท่อมอะไร
เนาะ
พอแล้วไม่ต้องเขียน
ให้ลุงหันมาทางนี้หน่อยลุง
มา ครับ
อุ้ยในเวน
เด็กมันมันเล่นด้วยนะเพื่อมันมันไม่ถูกมันอาจจะนี่มาถูกเลขนี้นี่ได้
ให้เป็นแนวทาง
ครับ
สาธุอ่ะ มีแต่สาธุเป่าด้วยเป่าเป่า
อันนี้อาจจะเข้า
เอา
เพียง
ออกแค่
ออกแท้แท้
ออกแท้
ปัง
ไปจับจังไดเนาะนี่เนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
เห็นไหมผมพูด
ให้ให้คุณตาจับให้ได้ไหมครับแล้วก็
มัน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 ถูกกับ
ส่วนของเอฟซีที่ดูอยู่ก็ค่อยไปจับเองอีกทีนึงแต่แต่
เลขของทะเบียนรถด้วยนั่น
หนึ่งสามเจ็ด
ตัวเลขมีอยู่แค่นี้เนาะ หนึ่งสามเจ็ดสองสี่
หนึ่งสามเจ็ดสองสองสี่หนึ่งสามเจ็ดสองสี่
ครับแล้วเรามา โยนมาอย่างนี้ก็ได้นะ
เอา
แบบไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมมติว่าเขาเขียนให้อย่างนี้นะถ้าเราซื้อนะ ถ้าเราซื้อก็ เจ็ด
เจ็ด
สามหนึ่ง
แต่
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
ครับแล้วก็สี่สองเจ็ด
เห็นสอง เห็นมือสอง
สี่สองเจ็ดสองตัว
เห็นสองอัน
ครับ
สี่
เลยบ่
สี่สองเจ็ดเนาะ
สองเจ็ด
นี่
สองเจ็ด
นี่มันจะไปไหนล่ะ
สองสอง
มีแค่นี้เองเนาะ
ครับ
ครับแค่นี้เอง
สอง
เลขนี้
ห้า
ถ้าเรามาประมวลประมวลอันนี้ปุ๊บเราก็ถ้ามันมีเลขหาบเราก็สี่สองสี่
สอง
ยังไม่ออกที่ไหนสี่สองสี่เลขหาบสี่สี่มาครั้งหนึ่งหายมาครั้งหนึ่งหาย เพื่อมันจะออกมา
หนึ่ง
เอาเขียน
ถ้าเราประเมินนะ
เดี๋ยว
สอง
ผมชอบประเมินเลขอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยสรุปเนาะเดี๋ยวค่อยสรุปกัน
อ่า เดี๋ยวค่อยสรุปเขียน
ครับ
สรุปสุขกันอีกครั้งหนึ่งใหญ่ๆเลย
ดีๆอีกทีนึง
ที่ลงพันงวดที่สองเจ็ดสอง
อ่ะก็มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับ
นี่เสียสลับเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ตัวเลขของน้องแอนฟิลนะครับก็น้องเขียนให้นะครับเขียนไว้พื้นดินนะครับ แต่เรามาถ่ายเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายที่พื้นดินเพราะว่าตัวเลขมันลบไปแล้วเนาะคุณตาเล่าให้ฟังบอกว่า น้องเขียนไว้นะครับ หนึ่ง สามเจ็ด สองสี่มีตัวเลขอยู่ห้าตัวนะครับ ทีนี้คุณตาก็จับให้เนาะคุณตาจับให้เราให้คุณตาจับให้ ก็ได้ สามตัวอยู่สามหางมีสี่สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามหนึ่ง แล้วก็สี่สองสี่นะครับ ส่วนสองตัวคุณตาจับให้สามหนึ่งกับกับสองสี่เนาะอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับ เอาไปจับเองก็ได้นะครับมีเลขอยู่ห้าตัวมีหนึ่งมีสามมีเจ็ด มีสองมีสี่เนาะอ่ะ แคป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 บัดนี้พี่น้องแคปเลยแคปได้แคปไว้ดูนะครับ อ่ะหมดเวลานะครับสำหรับตัวเลขของน้องแอนฟิวงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ตามนั้นนะครับตัวเลขของน้องแอนฟิวที่หลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องที่รอ
เดี๋ยวมาสรุป
ตัวเลขของน้องแอนฟิวอยู่นะครับว่าจะเขียนให้วันไหน
เอ็นฟิวนะครับ
วันนี้เราเดินทางมานะครับก็น้องแอนฟิวเขียนให้พอดีนะครับน้องแอนฟิวเขียนให้
หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย สิบหกนะครับน้องเอ็นฟิวให้
ตามนั้นนะครับ อ่ะมักชอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
เจ็ด
นะครับก็
สองสี่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องก็นำเสนอให้เนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้
สำหรับงวดที่ผ่านมา สองตัว
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ